มาฝึกฟังและฝึกพูด ห้า คำพูดติดปากภาษาอังกฤษจากหนังฝรั่ง ที่จำเป็นต้องรู้จักเอาไว้นะครับ ถ้าอยากฟังให้ออกว่าเขาคุยอะไรกัน โดยคลิปนี้เนี่ยผมคัดมาทั้งหมด ห้า สำนวนนะครับ แต่ว่าจะมีอยู่ สี่ สำนวนเนี่ยที่ไม่สามารถแปลตรงตัวได้นะครับ แต่ว่าไม่ยากนะ มาลองดูว่าเราจะฟังออกไหมและแปลถูกหรือเปล่านะครับ พร้อมแล้วลองฟังดูครับ
We're square now.
อีกรอบนะ
We're square now.
อ่าคำนี้ที่เขาพูดนะครับ มันจะแปลว่า หายกันแล้วนะ ถือว่าเจ้ากันนะ หรือว่าเคลียร์แล้วนะ แบบนี้นะครับ ลองฟังใหม่อีกรอบนะ
We're square now.
อ่าใครฟังออกบ้างครับ เขาพูดว่า we're square now นะครับ we are square now นะครับคำว่า square ก็คืออะไรครับ สี่เหลี่ยมด้านเท่าใช่ไหมครับคำว่า square เนี่ยหมายถึงสี่เหลี่ยมด้านเท่า แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเราเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แต่แปลว่าเราเท่ากันแล้วนะครับ สี่เหลี่ยมด้านเท่าคือทุกด้านมันเท่ากันถูกไหม ไม่มีด้านไหนยาวกว่า หรือด้านไหนสั้นกว่าถูกไหมครับ ก็แปลว่าเราหายกัน เราเท่ากัน เราเคลียร์กัน เราเจ้ากันแล้วแบบนี้นะครับ we're square now อ่านว่า square นะครับ ไม่ใช่ square นะ square we're we are นะครับ อ่านเป็น we're we're square now ฟังแล้วพูดตามนะ
We're square now.
We're square now.
Can't imagine how you feel.
Dude.
We're square. It's all good, really.
อ่า นี่ก็บอกเพื่อนบอกว่า I can't imagine how you feel ฉันนึกไม่ออกเลยนะว่าแกรู้สึกแย่แค่ไหนนะครับ อาจจะทำอะไรบางอย่างผิดกับเพื่อนไว้นะครับ เพื่อนก็บอกว่า dude hey พวก we're square เราหายกันแล้วนี่ it's all good ทุกอย่างมันโอเคแล้วเราเคลียร์กันหมดแล้วนะ really จริงๆ ไม่ต้องกังวลนะครับ ลองฟังแล้วพูดตามนะ
Can't imagine how you feel.
Dude.
We're square. It's all good, really.
I can't imagine how you feel. Dude, we're square. It's all good, really. คำนี้นะครับ เชื่อมเสียง it's all นะครับ เป็น sol นะครับ It's all good, really.
We're square, you and me.
We're square, you and me. เราเจ้ากันแล้วนะ ระหว่างนายกับฉัน แบบนี้นะครับ
We're square, you and me.
We're square, you and me.
Are we square? Yeah, we're square.
อ่า อันนี้ผู้ชายก็ถามว่า พระเอกถามว่า are we square เราหายกันหรือยัง Yeah, we're sweet ก็คล้ายๆกับคำว่า we're good หรือว่า we're cool นะครับ ก็เป็นคำตอบรับแบบเออโอเค หายกันแล้วเห็นครับ ใช้คำว่า sweet ก็ดูเป็นภาษาแบบกวนๆนะครับ ลองฟังใหม่นะ
Are we square? Yeah, we're square.
Are we square? Yeah, we're sweet. หรือว่าจะถามสั้นๆว่า we square ก็ได้เหมือนกันนะครับ Are we square หรือว่า we square? Yeah, we're sweet.
Just say we're square.
No, actually, we're we're not square.
อ่า เพื่อนคนนี้ก็บอกว่า just say we're square ก็แค่บอกมาว่าเราเจ๊ากันน่ะได้ไหม คืออีกคนนึงตอบว่า oh no actually we're not square โอ้ไม่อะเอาจริงๆนะ ฉันว่าเรายังไม่หายกันหรอกอ่าอาจจะมีอะไรบางอย่างติดค้างกันนะครับ คนนี้ก็คิดว่า โอเค น่าจะเคลียร์แล้วนะทำสิ่งนี้ไปแล้ว น่าจะหายกันแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วยังไม่นะครับ ยังมีอะไรบางอย่างที่ติดใจอยู่นะครับ
Just say we're square. No, actually, we're we're not square.
Just say we're square. No, actually คำนี้นะครับ เหมือนเดิมนะ ย้ำหลายครั้งนะครับ act แล้วก็ actually เหมือนปุอัญชลีนะครับ actually actually ไม่ใช่ actually นะ actually ชอช้างแล้วก็ลอลิงนะครับ actually เป็นเสียงควบกล้ำนะครับ actually we're not square ประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ Here is the five hundred baht I borrowed. Are we square? Yep, we're square now. Thanks. อ่า Here is the five hundred baht I borrowed. นี่อ่ะ นี่เงิน ห้าร้อย ที่ยืมไปนะครับ Are we square? เราเคลียร์กันแล้วใช่ไหม Yep อืม we're square now. ตอนนี้เคลียร์ละ Thanks ขอบใจนะ ประมาณนี้นะครับ I helped you move last month. You still owe me. And I covered your shift yesterday. We're square. อ่า เพื่อนก็จะมาทวงบุญคุณนะครับ I helped you move last month. ฉันช่วยเธอย้ายบ้านเมื่อเดือนที่แล้วนะ You still owe me. เธอยังติดค้างที่เรื่องนี้อยู่นั้นอยู่นะ ก็จะมาทวงบุญคุณนะครับ And I covered your shift yesterday. เพื่อนก็บอกว่าฉันก็เข้ากะแทนเธอเมื่อวานนี้แล้วไง ถือว่าเจ๊ากันนะ we're square ก็ไม่ติดค้างแล้วนะครับ เพราะว่าตอบแทนไปแล้วนะ ต่อมาครับ So I'm buying dinner tonight for your help. Cool, we're square then. อ่า so ก็คืองั้น I'm buying dinner tonight for your help. งั้นมื้อมื้อเย็นนี้ฉันเลี้ยงตอบแทนที่แกมาช่วยแล้วกันนะ โอ้ cool โอ้ ดีเลยนะครับ we're square then งั้นก็ถือว่าหายกันแล้วกันนะ ไม่ต้องติดค้างนะ เพราะว่าทำงานช่วยไปแล้วก็เลี้ยงอาหารตอบแทนแบบนี้นะครับ ข้อ สอง ต่อมาครับ ลองฟังว่าเธอพูดอะไรนะครับ
When we pull it off.
อีกรอบนะ
When we pull it off.
อ่าคำนี้มันจะแปลว่าทำเรื่องที่ยากได้สำเร็จนะครับ แปลว่าทำได้สำเร็จเรื่องที่มันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นะครับ หรือว่าพูดถึงการแต่งตัวการใส่ชุดการทำผมที่ทำแล้วรอดหรือว่าทำแล้วดูดีแบบนี้นะครับ ลองฟังใหม่นะ
When we pull it off.
อ่าใครฟังออกบ้างครับ เธอพูดว่า when we pull it off นะครับ when we pull it off pull it off มีการเชื่อมเสียงนะครับ pull เป็นเสียงสั้นๆนะครับ pull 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 นะครับ pull pull it L I lit นะครับ pull it แล้วก็ T O เป็น off นะครับ pull it off ลองฟังแล้วพูดตามนะครับ
When we pull it off.
When we pull it off ตรงเนี้ยมันจะแปลว่าตอนที่เราทำงานได้สำเร็จเป็นคำเชื่อมนะครับ อาจจะพูดประมาณว่า when we we will be rich when we pull it off เราจะรวยกันเละในวันที่เราทำสิ่งนั้นได้สำเร็จอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะตัวอย่างอื่นนะ
You don't think I can pull it off?
อ่าอันนี้พูดถึงการแต่งตัวนะครับ You don't think I can pull it off? เธอคิดว่าฉันใส่ชุดนี้หรือใส่ใส่หมวกคาวบอยแบบนี้ไม่ขึ้นเหรอ ใส่แล้วไม่รอดเหรอแน่ใจนะ อะไรอย่างนี้นะครับ
You don't think I can pull it off?
You don't think I can pull it off? ก็พยายามโชว์ว่าเห็นไหมดูดีเห็นไหมประมาณนี้นะ
I think we can pull it off if we all work together.
I think we can pull it off if we work, if we all work together. ฟังแล้วพูดตามนะครับ
I think we can pull it off if we all work together.
I think we can pull it off if we all work together. ฉันคิดว่าเราทำได้ทำสิ่งนั้นได้นะ ถ้าเราทุกคนเนี่ยร่วมมือกันประมาณนี้นะครับ
I think we pulled it off.
อ่าอันนี้เป็นรูปอดีตนะครับ I think we pulled it off ก็มีการเชื่อมเสียง d กับ I เป็น did นะครับ I think we pulled it off ฉันคิดว่าเราทำได้แล้วนะอ่าก็พูดถึงสิ่งที่ทำไปแล้วนะครับ
I think we pulled it off.
I think we pulled it off.
If you can pull it off, we're square.
อ่า if you can pull it off, we're square. อ่าคุณคุณกลับเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ถ้าคุณสามารถทำงานนี้ได้สำเร็จนะ เราหายกัน นี่ก็เป็นการอ่าเรียกว่าขอชดใช้หนี้บุญคุณนะครับ เพื่อให้คนเนี้ยไปทำอะไรบางอย่างตอบแทนแล้วก็จะได้เจ้ากันไป
If you can pull it off, we're square.
If you can pull it off, we're square.
When we pull it off, that's it. We're square.
When we pull it off, that's it, we're square. พอเราทำงานนี้เสร็จนะ ก็เป็นอันจบกันพอละ that's it พอละ we're square เราหายกันแล้วนะ เราเจ้ากันแล้ว ไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วนะ แบบนี้นะครับ
When we pull it off, that's it. We're square.
When we pull it off, that's it, we're square.
If anyone could pull it off, it's you.
อ่า if anyone can pull it off, it's you. ถ้าจะมีใครสักคนที่ทำเรื่องนี้ได้ ก็ต้องเป็นเธอเท่านั้นแหละ ก็ต้องเป็นคุณเท่านั้นแหละ แบบนี้นะครับ
If anyone could pull it off, it's you.
If anyone can pull it off, it's you ประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ The deadline was crazy. I don't think I can pull it off. Don't worry, I got your back. We can pull it off. ก็กังวลเรื่อง deadline นะครับ ก็บ่นกับเพื่อนว่า the deadline was crazy. Deadline มันโหดมากเลยอาจจะกระชั้นชิดมากนะครับ I don't think I can pull it off. ฉันคิดว่าฉันคงทำไม่เสร็จแน่ๆเลยนะฮะ Don't worry เฮ้ยไม่ต้องห่วง I got your back. เดี๋ยวฉันช่วยนายเองนะ We can pull it off. เราทำเสร็จทันแน่ นี่ให้ความมั่นใจนะครับ I can't believe he did it by himself. I know, right? I don't know how, but he totally pulled it off. ก็ประหลาดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนคนหนึ่งแล้วกันนะครับ I can't believe he did it by himself. ไม่อยากจะเชื่อว่าเขาทำเรื่องนั้นน่ะทำคนเดียวนะ โอ้ I know, right? จริงแกก็เห็นด้วยกับเรื่องที่มันประหลาดใจนะครับ I don't know how ไม่รู้ทำยังไงนะ but he totally pulled it off. แต่เขาทำได้เฉยเลยอ่ะอ๋อก็ประหลาดใจนะครับว่าคนคนนั้นเนี่ยทำได้สำเร็จนะ ต่อมาครับ Whoa, Jane's outfit is bold. I'm not brave enough for that.
Yeah, but she really pulls it off. อันนี้ก็พูดถึงการแต่งตัวนะครับ Wow ก็ตกใจนะครับ อาจจะนึกภาพว่าเจนเพิ่งเดินเข้ามาในงานเลี้ยงนะ Jane's outfit is bold คำว่า bold ไม่ได้แปลว่าหนานะครับ ตรงนี้แปลว่าเปรี้ยวหรือแปลว่าแรงอาจจะเซ็กซี่มากๆนะครับ ก็เรียกว่า bold นะครับ Jane's outfit is bold ชุดของเจนมันแรงมากเลยนะ I'm not brave enough for that. ฉันไม่กล้าใส่แบบนั้นหรอก อาจจะไม่มั่นใจไม่อะไรแล้วแต่นะครับ Yeah, but she really pulls it off. แต่ว่าเธอใส่แล้วมันรอดจริงๆนะแหมก็เป็นการชมแบบเมาแล้วก็ชมคนอื่นนะครับ ถ้าเกิดประธานเป็น he she it ก็ต้องเติม s นะครับ She really pulls it off. Pulls it off แบบนี้นะครับ ข้อ สาม ครับ ลองฟังว่าเขาพูดอะไรนะ
You do you.
อีกรอบนะครับ
You do you.
อ่า มันประหลาดประหลาดไหม คำนี้มันจะแปลว่า เอาที่สบายใจแล้วกัน อันนี้ก็อาจจะออกแนวแบบปลงๆหรือว่าประชดก็ได้แล้วแต่น้ำเสียงนะครับ อีกความหมายหนึ่งคือเป็นความหมายเชิงบวกว่าเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่เลย อ่า ลองฟังใหม่นะครับ
You do you.
ใครฟังออกบ้างครับ เขาพูดว่า you do you ฮ่า you do you you do you นะครับ ลองฟังแล้วพูดตามนะครับ
You do you.
You do you.
You do you.
You do you อันนี้ก็เป็นเชิงบวกนะครับ คุณก็เป็นตัวของตัวเองไปเลยสินะครับ ทำสิ่งที่อยากทำไปเลยสิ You do you.
You do you.
You do you อ่า นี่ก็ทำหน้าแบบประชดประชันก็อาจจะความหมายนี้ว่า โอเค เอาตามสบายใจของแกแล้วกันนะครับ เอาที่สบายใจเลยนะครับ ไม่ยุ่งละ ไม่ห้ามละ อะไรแบบนี้นะครับ
I'm proud of you, kiddo. You do you.
อ่า อันนี้พ่อก็ชมลูกนะครับ I'm proud of you, kiddo. พ่อภูมิใจในตัวลูกนะยายหนูนะครับ You do you ก็ประมาณว่าทำในสิ่งที่ลูกอยากทำเถอะ หรือว่าเป็นตัวเป็นตัวของตัวเองแบบนี้แหละดีแล้วนะครับ แล้วแต่ความหมายนะ ก็ก็อันนี้ก็เป็นเชิงบวกนะครับ ก็แนะนำว่าทำสิ่งนี้ต่อไปเถอะนะครับ
I'm proud of you, kiddo. You do you.
I'm proud of you, kiddo. You do you.
Okay, well, you do you. Don't be long.
อ่า อันนี้ก็ออกแนวว่าเอาที่สบายใจแล้วกันนะครับ โอเค well ก็ปรงๆนะ อาจจะโน้มน้าวใจไม่ชนะ ไม่ชนะแฟนนะครับ You do you เธอทำที่อยากทำแล้วกันนะเอาที่เธอสบายใจแล้วกัน Don't be long อย่าแต่อย่าให้นานเกินไปนะ อย่าไปนานเกินไปอะไรแบบนี้นะครับ
Okay, well, you do you. Don't be long.
โอเค well you do you don't be long ไม่ได้แปลว่ายาวนะครับ ตรงนี้จะแปลว่านานนะครับ อย่านานแล้วกันนะ
I trust you. You do you.
อ่า I trust you you do you ฉันเชื่อใจคุณ ฉันไว้ใจคุณนะ คุณคุณทำได้เต็มที่เลยนะครับ เป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่เลย You do you.
I trust you. You do you.
I trust you. You do you.
It's your space. You do you.
You know it's your space. You do you. ก็แปลว่า ก็มันเป็นห้องทำงานของคุณนี่นาก็เชิญตามสบายได้เลยครับ อันนี้บริบทเนี่ยหมายถึงว่าคนเนี่ยเขาเอาของผิดกฎหมายมาขายนะครับ แล้วพนักงานก็จับได้นะ จะลองขออนุญาตขอแกะดูได้ไหม ก็เลยบอกว่าเออก็ห้องของคุณนี่ออฟฟิศคุณนี่ก็แกะเลยสิทำอะไรก็ตามใจไปเลยไปก็ออกแนวเอาที่สบายใจแล้วกันมันเหมือนกันประชดนิดหน่อยนะครับ
It's your space. You do you.
You know it's your space. You do you. ประมาณนี้นะ ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ I think I'm gonna go full pink for the party. Love it. If anyone can pull it off, it's you. You do you. อ่าอันนี้ก็เพื่อนก็บอกว่าเขาจะแต่งชมพูแบบจัดเต็มไปงานเลี้ยงนะครับ I think I'm gonna go full pink ก็แปลว่าแต่งชมพูทั้งตัวตั้งแต่หัวถึงเท้านะครับ for the party เพื่อนก็บอกว่า โอ้ ชอบอ่ะ love it อ่าก็ให้กำลังใจเชิงบวกนะครับ If anyone can pull it off ถ้าจะมีใครใส่ชมพูแล้วรอดเนี่ย ก็ต้องเป็นเธอนั่นแหละ it's you. You do you จัดไปเลยนะครับ เอาให้เต็มที่เลยนะครับ ก็เป็นเชิงบวกนะ ต่อมาครับ I put ice in my beer. It tastes better. That's weird to me, but hey, you do you. อันนี้ก็ออกแนวว่าโปร่งๆนะครับ I put ice in my beer. ฉันชอบใส่น้ำแข็งลงไปในเบียร์นะครับ มีใครใส่บ้างเอ่ย It tastes better. มันอร่อยกว่านะ ซึ่งคนนึงก็บอกว่า that's weird to me. สำหรับฉันมันแปลกนะ ฉันกินแบบไม่ใส่นะ but hey แต่ก็นะ you do you เอาแบบที่แกชอบแล้วกัน ฉันก็ไม่ก้าวก่ายแล้วกันนะ ประมาณนี้ครับ ต่อมาครับ Can I design the slide my way? Sure, I trust your taste. You do you. อ่าเขาบอกว่า Can I design the slide my way? ขอปรับสไลด์หรือออกแบบสไลด์เนี่ยตามสไตล์ของฉันได้ไหม Sure ได้สิ I trust your taste. ฉันเชื่อใน taste ของเธออยู่แล้วนะครับ ว่าเธอทำได้แน่นอนนะ You do you ตามสไตล์ของเธอได้เลยนะครับ ก็เป็นการให้กำลังใจเชิงบวกนั่นเองนะครับ ข้อ สี่ นะครับ ลองฟังว่าเขาพูดอะไรนะ The Rock
Please don't call me that.
อีกรอบนะ
Please don't call me that.
อ่าคำนี้มันจะแปลว่า ขอร้องละอย่าเรียกฉันแบบนั้นได้ปะอันนี้ก็ค่อนข้างตรงตัวนะครับ ลองฟังใหม่นะ
Please don't call me that.
ใครฟังออกบ้างครับ เขาพูดว่า please don't call me that ถูกต้องครับ please don't call me that ลองฟังใหม่นะ
Please don't call me that.
Please don't call me that ไม่ได้แปลว่าโทรหานะครับ อันนี้หมายถึงว่าเรียกชื่อฉันแบบนั้นนะครับ ฉันไม่ได้ชื่อนั้น ฉันไม่ได้มีฉายาแบบนั้นนะครับ อย่าเรียกฉันด้วยชื่อแบบนั้นนะ Please don't call me that.
Don't call me that.
อันนี้ก็ไม่มี please นะครับ ก็เป็นค่อนข้างเสียงแข็งๆนะ ว่า don't call me that อย่าเรียกฉันแบบนั้นนะอ่า
Don't call me that.
Don't call me that.
Hi, Alice.
Please don't call me that.
อ่าผู้ชายก็เรียกว่า Hi Alice, please don't call me that อาจจะไม่ชอบให้เรียกชื่อว่า Alice นะครับ ก็เลยบอกว่าอย่าอย่าเรียกฉันแบบนั้นได้ไหม
Hi, Alice.
Please don't call me that.
Hi Alice, please don't call me that.
No, Andy, please let me explain.
Don't call me that. It's Andrea.
อ่า อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ คือผู้ชายเนี่ยอาจจะเป็นอารมณ์ประมาณแฟนเก่านะครับ ก็เรียกผู้หญิงว่าแอนดี้นะครับ No Andy ก็เป็นชื่อที่ดูแบบเหมือนกับบีอะไรนะ <laughs> แบบดูคุ้นเคยมากขึ้นนะครับ Please let me explain ขอฉันอธิบายก่อนนะครับ ผู้หญิงก็โกรธนะ บอกว่า Don't call me that, it's Andrea ไม่ได้ชื่อแอนดี้ฉันชื่อแอนเดรีย อันนี้ก็เป็นชื่อเต็มๆนะครับ อย่ามาเรียกชื่อเล่นนะ เราอาจจะทะเลาะกันอยู่อะไรอย่างนี้ครับ ไม่ชอบให้เรียกแอนดี้ให้เรียกว่าแอนเดรียนั่นเองนะ
No, Andy, please let me explain.
Don't call me that. It's Andrea.
อ่า มีใครเคยเจอแบบนี้ไหมครับในชีวิตจริงนะ No Andy, please let me explain. Don't call me that. It's Andrea.
Oh, okay, you do you, commish.
Please don't call me that.
Okay, fine.
อ่า อันนี้ก็เรียนแล้วใช่ไหมครับ โอเค you do you โอเคครับ ตามสบายเลยแล้วกัน commish commish เนี่ยมันมาจากคำว่า commissioner นะครับ คือผู้บัญชาการนะครับ แต่เขาต้องไม่ได้เรียกไม่ได้เรียกว่า commissioner เขาเรียกว่า commish เหมือนคำสั้นๆเนี่ย ซึ่งมันคำดูเหมือนกับไม่ค่อยไม่ค่อยเหมาะสมนะครับ เหมือนคำว่าแบบว่าครับท่านอะไรเงี้ยก็บอกว่า please don't call me that ผมอย่ามาเรียกแบบนั้นนะ มันเป็นการไม่ให้เกียรติกันนะครับ
Oh, okay, you do you, commish.
Please don't call me that.
Okay, fine.
Okay, you do you, commish. Please don't call me that.
Exactly what I'm wondering, Teach.
Don't call me that.
อ่า exactly what I'm wondering, Teach. Don't call me that. โอ้ เป็นเหมือนที่ฉันกำลังสงสัยไว้เป๊ะเลยนะ แล้วก็ teach เนี่ยเป็นคำย่อของคำว่า teacher นะครับ ก็แปลว่าเป็นไทยก็อาจจะแปลว่าจารย์นะครับ โอ้ เหมือนที่หนูสงสัยเลยจารย์อย่างเงี้ย เขาก็บอกว่า don't call me that เรียกฉันแบบนั้นนะ ไม่ชอบนะครับ ดูไม่ให้เกียรติกัน
Exactly what I'm wondering, Teach.
Don't call me that.
Exactly what I'm wondering, Teach. Don't call me that.
Fake.
Shorty, you're not gonna get the job.
Don't call me that.
อ่า อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า shorty ก็จริงๆก็อาจจะเป็นคำที่ดูถูกเพศหรือดูถูกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใช้กับผู้ชายผู้หญิงก็ได้เหมือนกันนะ shorty ก็คือยายหนูยายเปียกนะครับ ตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ย You're not gonna get a job เธอไม่ได้งานนี้หรอก อย่าคิดมากเลยนะครับ Don't call me that อย่าเรียกฉันแบบนั้นนะ ก็ไม่อยากให้เรียกแบบนี้นะครับ บางทีก็มันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะครับคุกคามคุกคามอีกเพศหนึ่งนะว่ากดเขาว่าเขาเป็นยายหนูยายเปียกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะครับ ผู้หญิงก็โกรธนะครับ บอกว่าอย่าเรียกแบบนี้นะครับ
Fake.
Shorty, you're not gonna get the job.
Don't call me that.
Shorty, you're not gonna get a job. Don't call me that. ถ้าเกิดเป็นแฟนกันก็อาจจะดูน่ารักนะครับว่ายายตัวเล็กนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่แฟนเนี่ย แล้วไปเรียกคนอื่นว่า shorty เนี่ยก็เป็นการไม่ให้เกียรตินั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ Can you grab the documents from the printer, honey? My name is Jennifer. Please don't call me that. ก็อาจจะเป็นนึกภาพว่าเป็นพนักงานผู้ชายนะครับ ก็ขอให้คุณเจนนิเฟอร์เนี่ยบอกว่า Can you grab the documents from the printer? ช่วยไปหยิบเอกสารจากเครื่องปริ้นให้หน่อยได้ไหม ที่รักนะครับเรียกว่า honey ก็ดูเหมือนไม่ให้เกียรติใช่ไหมไม่ได้เป็นแฟนท่านหน่อยแต่ว่าไปเรียกเขา honey นะครับ ก็กดว่า my name is Jennifer ฉันชื่อ Jennifer นะคะ Please don't call me that อย่าเรียกฉันแบบนั้นนะ ก็อันนี้ก็เป็นการบูลลี่ในที่ทำงานนะครับ ก็ไม่ดีนะ Your iced latte is ready, ma'am. Here you go. I'm only thirty-five. Please don't call me that. Just Miss is fine. อ่าภาษาอังกฤษนะครับคำว่า ma'am เนี่ย ma'am ก็คือมาดามนะครับ ma'am ก็ใช้กับผู้หญิงที่ดูมีอายุหน่อยนะครับ ประมาณว่าเป็นคุณป้าอะไรอย่างนี้เนาะก็รู้สึกโกรธนะครับอ่า Your iced latte is ready ลาเต้เย็นได้แล้วครับ คุณผู้หญิงนะครับ ma'am here you go อ่ะนี่ครับ ผู้หญิงก็ตกใจว่า I'm only thirty-five. Please don't call me that อย่าเรียกฉันแบบนั้นเลยนะคะ Just Miss is fine เรียกแค่คุณเฉยๆก็พอนะครับ อ่ะ ต่อมาครับ You're such a quitter. You give up too easily. I just changed my plan. I'm not a quitter. Don't call me that. ก็เป็นการทะเลาะกันนะครับ เพื่อนก็บอกว่า You're such a quitter. แกนี่มันพวกขี้แพ้ชัดๆเลยนะ You give up too easily. เอะอะก็ยอมแพ้อะไรง่ายๆเนี่ยฮะ I just changed my plan. ฉันก็แค่เปลี่ยนแผนเว้ย I'm not a quitter. ไม่ใช่คนขี้แพ้ซะหน่อย Don't call me that. อย่าเรียกฉันแบบนั้นนะ ประมาณนี้ครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อนี้แปลตรงตัวไม่ได้นะครับ ลองฟังว่าเขาพูดถึงอะไร
We're back to square one.
อีกรอบนะ
We're back to square one.
ใครฟังทันไหมครับ คำนี้มันจะแปลว่า กลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ หรือว่าเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นแบบนี้นะครับ เอาใหม่นะ
We're back to square one.
อ่าเขาพูดว่า we're back to square one นะครับ we're back to square one ก็คือเรากลับไปที่ช่องสี่เหลี่ยมช่องที่หนึ่งนะครับ มาจากความผมไปหาข้อมูลนะ มันน่าจะมีเบื้องหลังมาจากนี่ครับอ่าเคยเล่นใช่ไหมครับ เกมบันไดงูนะ สังเกตไหมครับ มันจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ square อันนี้คือ square one two three นะครับ square one ก็คือช่องจุดเริ่มต้นนั่นเองนะครับ เหมือนกันเล่นๆไปปุ๊บ อ้าวตกลงมาแงวกลับมาที่ตรงนี้นะครับ back to square one ก็คือกลับมาเริ่มต้นที่ช่องหนึ่งใหม่นะครับ หรือว่าเริ่มนับหนึ่งใหม่ เริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนั่นเองนะครับ บางทีไปถึงเก้าสิบเก้าแล้วแงวตกลงมาถึงหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นที่มาของสำนวนนี้นะลองฟังแล้วพูดตามนะครับ
We're back to square one.
We're back to square one. Square เหมือนเหมือนข้อแรกนะครับ square one.
We're back to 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 square one.
Then we're back to square one.
Then we're back to square one. งั้นเราก็กลับมาเริ่มต้นใหม่สิ
Then we're back to square one.
Then we're back to square one.
We're back to square one then.
Looks like it.
อ่า อันนี้ก็เอา then มาต่อท้ายเมื่อกี้ then ไปอยู่ข้างหน้านะครับ ความหมายเหมือนกันนะครับ We're back to square one then. งั้นเราก็เริ่มต้นใหม่ใช่ไหม Looks like looks like it ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ อ่า ก็อาจจะผิดพลาดอะไรบางอย่างนะครับ
We're back to square one then.
Looks like it.
We're back to square one then. Looks like it.
Now I'm back to square one.
Now I'm back to square one เหมือนกันนะครับ We're ก็คือพวกเรานะครับ อันนี้ I am ก็คือตัวฉันเนี่ย ตอนนี้ผมกลับมาเริ่มต้นใหม่ละ ต้องนับหนึ่งใหม่ละ
Now I'm back to square one.
Now I'm back to square one.
Well, back to square one.
อ่า หรือใช้แค่ back ก็ได้นะครับ Well, back to square one เออ เยี่ยมไปเลย กลับมาเริ่มต้นใหม่แล้วเนี่ย back to square one ต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดเลย
Well, back to square one.
Well, back to square one ประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ Did you save the file before it crashed? No, I'm back to square one. ก็ลืมเซฟไฟล์นะครับ แล้วคอมมันค้างไปนะ Did you save the file before it crashed? นายได้เซฟไฟล์ไหมก่อนที่เครื่องจะค้างอ่ะ Oh no ไม่ได้เซฟนะครับ I'm back to square one ฉันต้องกลับไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ใครเคยเป็นไหม ผมเคยเป็นนะครับทำทำงานไปแล้วคอมมันดับ หรือว่าไฟดับเนี่ย แล้วก็มันไม่ได้เซฟไว้ฮะ หรือว่าลืมกดเซฟนะ มันก็ต้องเริ่มทำใหม่ทั้งหมดนะครับ fail มากนะ ต่อมาครับ The deal fell through. They didn't sign the contract. Great. After months of meetings, we're back to square one. ก็เป็นความเซ็งอีกแบบนะครับ The deal fell through คำว่า fell through เนี่ยแปลว่าล่มนะครับ หรือว่าพังไม่เป็นท่า หรือว่าไม่สำเร็จนะครับ The deal เนี่ย the deal fell through ก็ดีลล่มนะ They didn't sign the contract ลูกค้าเนี่ยไม่ยอมเซ็นสัญญานะครับ Great อันนี้ก็ประชดนะ เออ เยี่ยมไปเลย ให้มันได้อย่างนี้สิ After months of meeting ประชุมกันมาตั้งหลายเดือนนะครับ We're back to square one สุดท้ายก็ต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่อีกแล้ว ประมาณนี้นะ ก็เซ็งๆนะครับ ต่อมาครับ D N A results came back, it's not him. Dang, that was our only suspect. We're back to square one. ก็ผลตรวจ ดี เอ็น เอ กลับมาแล้วนะ เขาไม่ใช่คนร้ายนะครับ Dang คำว่า dang เนี่ยก็เป็นคำอุทานที่หยาบนะครับ เอ้ย ที่ที่สุภาพขึ้นมาหน่อยนะครับ คำที่หยาบก็คือคำว่า damn D A M N นะครับ damn แต่ว่าตรงเนี้ยเขาก็พยายามเปลี่ยนให้มันเป็นคำที่น่ารักขึ้นนะครับ อ่า ไม่หยาบเกินไปก็เป็น dang โถ่เว้ยนะครับ That was our only suspect ผู้ต้องสงสัยก็มีแค่คนเดียวเนี่ย ยังต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่อีกเหรอเนี่ย We're back to square one ประมาณนี้นะครับ มาทบทวนนะครับ ประโยคแรกคือ we're square we're square we're square หายกันแล้วนะ ถือว่าเจ้ากันนะ เคลียร์แล้วนะ ต่อมาครับ pull it off pull it off pull it off ทำเรื่องที่ยากเนี่ยได้สำเร็จ หรือว่าใส่ชุด หรือว่าทำผมแต่งตัวแล้วรอด หรือว่าดูดีนะครับ pull it off. You do you. You do you ก็คือเอาที่สบายใจแล้วกันนะครับ ไม่ไม่อยากขัดใจและทำอะไรก็ทำนะครับ หรือว่าเป็นเชิงบวกคือเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่เลยนะครับ You do you ต่อมาครับ Please don't call me that. Please don't call me that. ขอร้องละอย่าเรียกฉันแบบนั้นเลยนะ อาจจะเรียกด้วยชื่อที่ไม่ชอบนะครับ หรือด้วยอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบก็บอกว่า please don't call me that อย่าเรียกฉันแบบนั้นได้ไหม สุดท้ายครับ we're back to square one กลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ หรือว่าเริ่มทำใหม่ตั้งแต่ต้นนะ We're back to square one.
แบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ ฟังออกไหมว่าเขาพูดอะไรนะครับ ลองฟังนะ
We're square.
We're square.
นะอีกรอบแล้วกันนะครับ
We're square.
We're square.
ฟังออกไหมครับ ฟังออกลองพิมพ์ตอบในคอมเมนต์พร้อมความหมายนะครับ ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขาพูดว่าอะไรและแปลว่าอะไรนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับที่สมัครสมาชิกเพื่อ support ช่องของเราให้สามารถมีทุนที่จะทำคลิปใหม่ๆต่อไปได้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ และขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมาทางบัญชีด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของเราแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ลาไปก่อนนะครับ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ สวัสดีครับ